ทุกกลุ่มคนนะคะทุกกลุ่มอาชีพ ถ้าสมมติเข้าตามเกณฑ์ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกร หรือว่าประกอบอาชีพอิสระหาบเร่แผงลอยนะคะต่างๆเนี่ยถ้าท่านมาลงทะเบียนแล้วแล้วท่านผ่านเกณฑ์เนี่ยท่านได้ทุกกลุ่มคนแต่ถ้าสมมติเราขึ้นมาวันที่ห้าวันที่แปดบอกว่าท่านไม่ได้เราก็
ที่สน.พหลโยธินอย่างนี้ก็คงต้องติดตามต่อไปครับข้อมูลณเวลานี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นในส่วนของกำลังคอฝที่ เรียกกำลังไว้นะครับเบื้องต้นหนึ่งหมวดอยู่ที่นี่สองหมวดปสามสิบห้าอยู่ที่สน.สุทธิสาร พร้อมสนับสนุนได้ทันทีเมื่อมีสถานการณ์หรือมีวอสูงจากผู้บังคับบัญชา นะครับในส่วนรูปแบบการปฏิบัติการวางกำลังนะครับ เดี๋ยวผม
แจงกับการปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติของพวกเรานะครับ ก็ขอดำเนินดำรงความเข้มแข็งนะครับความเป็น ผู้ปกป้องนะครับสถานที่สำคัญของเรานะครับ แล้วก็ เชื่อว่าคำสั่งผู้บัญชากันนะครับ เดี๋ยวหัวหน้า ผู้ปฏิบัตินะครับมาประชุมแผนด้วยกันในห้องประชุมด้านในนะครับส่วนผู้ปฏิบัติก็เดี๋ยวดำเนินการตามข้อสั่งการของทางพหลจะออกแผนการปฏิบัติมาให้เราดำเนินการนะครับ ขอให้ความเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งครับจะมี หลายส่วนออกหนังสือ
แซวดิแซวดิ
สั้นนะครับภารกิจวันนี้เป็นไปตามแผน รักษาความปลอดภัยที่ทำการสน.พหลโยธินนะครับสืบเนื่องจากกรณีผู้ต้องหาสำคัญสองราย อาจจะมารับทราบข้อกล่าวหาตามที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกไว้ ได้รับคำยืนยันจากพนักงานสอบสวนเมื่อห้านาทีที่แล้วนะครับข้อมูลเมื่อห้านาทีที่แล้ว ไผ่ ดาวดินและแอมมี่บอตตัมบูยืนยัน
ต้องมืออาชีพแบบนี้อะไร
จากทนายนะครับว่าจะเดินทางเข้ามาเนี่ยเวลาสิบนาฬิกา
นะ ต้องมืออาชีพแบบนี้
ข้อมูลการข่าวณเวลานี้นะครับเท่าที่ตรวจสอบตลอดทั้งวันเมื่อวานจนถึงณเวลานี้
Yeah.
มันจะล้างล้างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เนี่ย
ตากแดดมา
แต่พี่ไม่ไม่น่าเป็นไข้แล้วดูแล้ว ไม่มีครับ
ดูโง่นะตรงนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ่ายนะ
ข้างบนมัน
หันไปทางนู้นได้ไหมครับเอาฉากหลังเป็นข้อกล่าวหาครับ
เบื้องต้นเนี่ยข้อกล่าวหาเราจะปฏิเสธหรือรับสารภาพ
ผมปฏิเสธฮะไม่มีทางครับรับสารภาพคืออะไรครับ
แล้วข้อหาตำรวจเขาตั้งอะไรบ้างครับ
ข้อหาตำรวจตั้งอะไรน่าจะเป็น
เอ่อส่วนใหญ่เป็นพรบความสะอาดพรบ
อะไรบ้างนะ พรกฉุกเฉินด้วยคดีนี้
อ่า ครับผม
น่าจะเป็นเหตุจากการที่จัดกิจกรรมซ้อมต้านรัฐประหารนะครับ
ที่ไหนยังไง
ห้าแยกลาดพร้าว
แล้ว
มันเยอะมากพี่ตอนนี้คดีมันเยอะเยอะมากจนไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนครับ
ใช่คือที่ตอบว่าไม่รู้นี่คือไม่ได้กลัวนะไม่รู้จริงๆมัน
ไม่รู้จริง เยอะมากหลายคดี
มันเยอะมากตอนเดือนนี้รายงานตัวกัน เจ็ดแปดรอบ
แล้ววันนี้เราเตรียมตัวมายังไง ในเรื่องแผนการที่จะมาชี้แจงหรือให้ปากคำกับตำรวจ
อ๋อก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับแล้วก็ให้การเป็นหนังสือครับสู้ในกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมต่อไป
ลองลองขยายความในเรื่องของไอ้การที่จะชี้แจงในหนังสือคืออะไรฮะ
ก็ปกติการทำให้การให้การมีทำให้การปากเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้การเป็นหนังสือใช่ไหมครับโดยปกติเนี่ยคดี คดีที่โดนละเมิดสิทธิ์คดีนี้มันเขาเรียกเป็นคดียุทธศาสตร์นะครับคดียุทธศาสตร์ที่เกี่ยวกับ การโดนฟ้องคดีปิดปากหรือสลับเคสนะครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้คดีมันก็เป็นต่อสู้แบบยุทธศาสตร์เหมือนกันต่อสู้โดยหลักการสิทธิมนุษยชนต่อสู้โดยหลักคิดต่อสู้โดยหลักกฎหมายต่างๆการตีความในในเจตนารมณ์ต่างๆในมุมมองต่างๆเพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นการสู้กันที่ทำเป็นยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเวลามันโดนทั้งหมดเวลาสู้มันก็สู้ทั้งหมดนะครับก็เลยต้องให้การเป็นหนังสือนะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็ ง่ายในการจัดการเพราะมันมีหลายคดีครับ
วันนี้ก็หมายความว่าเรา
แล้วก็มา รับทราบข้อกล่าวหาจากตำรวจแล้วก็แจ้งไปว่าจะให้คำให้การเป็นภายในเป็นหนังสือภายในกี่วันกี่วันก็จะให้ให้การไปแจ้งไป
ทุกคนในคดีนี้ มีทิศทางและสอดคล้องกันในเรื่องของคำให้การกับ
แน่นอนครับเพราะว่าเป็นคดียุทธศาสตร์ครับคดีที่เขาเล่นมาเป็นทั้งแผงเหมือนกันเราก็สู้กันทั้งแผงเหมือนกัน
ตรงนี้กังวลอะไรไหมกับการที่เราต่อสู้ในในเชิงกลุ่มก้อนอย่างนี้
เออ
เราไม่กังวลอะไรฮะ ก็คือ เราก็ต่อสู้เป็นกลุ่มอยู่แล้วนะครับโดนโดนโดนก็โดนเป็นกลุ่ม ไม่โดนเป็นกลุ่มก็ช่วยกันเป็นกลุ่มอยู่แล้วมันก็ต้องช่วยกันอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับคดีอย่างนี้ที่จริงการเคลื่อนไหวทั้งหมดที่พวกเราทำมาเนี่ย ที่ราษฎรทำกันมาเนี่ยไม่ควรที่จะต้องมีคดีมีอะไรมามีบรรยากาศแบบนี้นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศแสดงให้เห็นถึงว่า บ้านเราเนี่ยไม่เคารพหลักสิทธิเสรีภาพรัฐใช้รัฐใช้ข้ออ้างทางกฎหมายนะครับใช้กฎหมายในการจำกัดสิทธิเสรีภาพไม่ได้ให้สิทธิเสรีภาพ นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายต่างๆที่เขาใช้ก็คือเป็นเหตุเพราะว่าเราต้องเราต้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เราพูดถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เราพูดถึงเรื่องปัญหาต่างๆเราพูดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นปัญหาใต้พรมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเหตุผลเดียวเลยคือความมั่นคงของรัฐก็คือความมั่นคงของกษัตริย์เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขาพยายามใช้ทุกวิถีทางก็เพราะว่าเราวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เราต้องการที่จะให้กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญแค่นั้นเอง
กิจกรรมนี้มีกี่คนนะที่ที่ถูกเรียกมา
อ่าเดี๋ยวจะมีอ่าน่าจะรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเป็นส่วนใหญ่เป็นศิลปิน
ครับ ครับก็มีกูแคนเห็นนะข่าวมีกูแคนมีอะไร
อีกประมาณเจ็ด เอ่อ มีน้องลูกพีช
ของเก่าเท่าไหร่ พอทราบไหมหมายหมายไม่ใช่หมายถึงไอ้เคสเนี้ย ทั้งทั้งหมด
กี่คนใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดมาแล้วจะบวกเราอีกสองน่าจะ
กี่คน
อ่าเก้าแล้วก็มาอีกเจ็ด
เป็นเก้าแล้วบวกอีก อีกเจ็ดประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ ครับ
กรณี
ตามเขาสิ
พูดถึงกรณีเมื่อวานที่สถานทูตพม่าหน่อยครับ กรณีสถานทูตพม่า
พวกเราไม่ได้ไปครับพวก
นะ เดี๋ยวเข้าผ่านจุดคัดกรองข้างบนนะฮะผ่านวัดไข้วัดไข้เจ้าที่วัดไข้
โควิดไม่หยุดบ้างเหรอพี่ตำรวจ หยุดบ้างดิครับ
ไม่มองมองสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงครับ กับบริเวณสถานทูตพม่า
เอ่อถ้ามองใช่ไหมครับก็คือรัฐเอ่อรัฐไทยนะครับรัฐบาลก็ ชัดเจนนะครับรัฐบาลไทยก็ยังเป็นรัฐบาลทหารใช่ไหมอ่าอำนาจที่ได้มาอยู่ที่ประยุทธ์อยู่ปัจจุบันนี้ก็เพราะมาจากการทำการรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันก็เป็นหลักการเดียวกันที่ มันจะเห็นพ้องสอบตามนะครับคือถ้าถ้าไม่เห็นด้วยก็คงจะปล่อยให้ประชาชนใช้สิทธิเสรีภาพในการที่จะยืนยันในหลักการสิทธิมนุษยชนยืนยันในหลักการประชาธิปไตย แต่พอรัฐไทยเนี่ย จับกุมเนาะสลายการชุมนุมหมายความว่าเขาก็ไม่ได้แคร์เรื่องหลักการประชาธิปไตยเขาไม่ได้แคร์เรื่องสิทธิมนุษยชนมากนักเขาไม่ได้แคร์ว่าให้ต้องให้ประเทศต่างๆเคารพหลักการกติกาสากลไม่เลย
เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่า
เขาใช้ความรุนแรง support ด้วยซ้ำว่าเนี่ย ที่ไทยแต่มันมันแย่มากๆครับเพราะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกว่าที่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือผลพวงจากการรัฐประหารตั้งแต่ปีห้าเจ็ด เพราะฉะนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะไม่เห็นด้วยหรือจะ มายืนยืนยืนในหลักการประชาธิปไตยเนาะเพราะเพราะเขาไม่มีหลักการประชาธิปไตย นะครับ
สื่อมวลชนด้านนอกนะครับ อินเสิร์ตภาพพอละอ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตอนออกมาอีกทีก็ได้พี่
ได้ครับ
แก่ไม่แก่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เขาพูดไปไหนครับ
โอ้ ย้อนแสง
ย้อนแสงหรือย้อนป้าย ตรงนั้นมันย้อนแสงหรือย้อนป้าย นะครับหันไปมุมนู้นนะครับเห็นป้ายครับ
อ่าชูนิ้วหน่อยนะอ่าอ่าอ่า
กล่าวหาตามสเต็ปครับว่าพฤติการอะไรบ้างนี่ครับ ซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหามันก็เป็นการเหมือนฟังปราศัยอีกรอบหนึ่งนะผมก็ส่งเสียงดีใจตบมือกับการที่ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเหมือนกับเป็นการถอดการปราศัยถอดประเด็นปัญหาของสังคมไทยให้มาอยู่ในสำนวนครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นปัญหาของสังคมไทยว่าสังคมไทยมีปัญหาอะไรบ้างผ่านการอ่านสำนวนก็เคสนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่จะเห็นปัญหาว่าเราพูดถึงอะไรบ้างพูดถึงการซ้อมรัฐประหารเพราะการรัฐประหารไม่ดีอะไรสิ่งที่เราปราศัยที่เราพูดอยู่บนเวทีก็ได้มาปรากฏในสำนวนครับ
ครับ ก็ชัดเจนอย่างที่ต่อต่อเนื่องอย่างที่ไผ่พูดว่ามันสะท้อนอะไร อย่างวันนี้ที่มาเป็นเรื่องใหม่ ก็มันพอดีเนาะกับมันเป็นเคสที่เราซ้อมต้านรัฐประหาร พอดี แล้วก็ในสำนวนของผมมันมีข้อที่ น่าพูดถึงอย่างหนึ่งว่าเขาบอกว่าการแสดงดนตรีในที่ชุมนุมเป็นเป็นเรื่องผิด เป็นการยุยงปลุกปั่นเป็นหนึ่งหนึ่งหกในการแจ้งข้อหาเพิ่ม แล้วก็ บวกกับมีการน่าจะเป็นครั้งแรกที่แจ้งข้อหาศิลปินบนเวทีคนอื่นๆด้วยในครั้งนี้ ผมก็อย่างที่ไผ่บอกว่ามันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าการแสดงออกอ่าทั้งในรูปแบบของในเชิงศิลปะดนตรี และการเรียกร้องในสิทธิเสรีภาพมันถูกรบกวน ครับ
ทั้งหมดนี้ถูกถูกถูกจำกัดสิทธิ์เพราะว่าเพียงแค่ว่าเราต้องการที่จะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นในในท้ายสำนวนเนี่ยผมก็ให้ความเห็นไปว่า เหตุโกรธเคืองนะครับเขาถามว่าเรามีเหตุโกรธเคืองกับผู้ดำเนินคดีนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหมเราก็เลยบอกว่าลงไว้ว่ามีเหตุโกรธเคืองนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติในหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่ง อุดมการณ์ของรัฐอุดมการณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐไทยเนี่ยก็คือการปกป้องความมั่นคงใช่ไหมครับซึ่งความมั่นคงที่บัญญัติไว้เนี่ยก็คือความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในยะจริงๆแล้วพวกเราพูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเขาจึงหาเหตุอื่นๆมาเพื่อที่จะขัดขวางเราใช่ไหมครับเขาไม่เอาเหตุเหตุเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์โดยตรงเขาเอาเหตุอื่นที่จะมาขัดขวาง เสรีภาพในการพูดของเราเช่นอย่างกรณีเหตุการณ์ที่นี่ก็คือพรกฉุกเฉินพรบอื่นๆต่างๆซึ่งเนื้อหาสาระที่เราพูดในเวทีนั้นก็พูดถึงเรื่องการเซ็นใครใครเซ็นรับรองการรับอาหารใช่ไหมครับ
อืม อืม
พูดถึงเรื่องถ้ามีการรับอาหารเนี่ยเราจะออกมาต่อต้านยังไงแล้วถ้ามีการเซ็นรับอาหารเนี่ย ใครคนนั้นเป็นคนเซ็นเรากดดันไม่ให้คนเซ็นรับอาหารเซ็นเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดนี้มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมันเชื่อมโยงไปถึงสถาบันกษัตริย์มันเชื่อมโยงไปถึงการที่ต้องพูดถึงสถาบันกษัตริย์เพราะฉะนั้นเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคดีอื่นๆคดีอะไรที่มันเหตุเกิดจากการที่ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ทั้งนั้นนะครับ
มี
กฎหมายของคณะคสช.เพื่อออกแบบมาใช้ในกลไกนี้เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของกฎหมายต่างๆที่ออกมาจากคสช.จะอยู่ในทุกสำนวนอยู่ในทุกคดี
อืม
มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ปิดปากของประชาชนครับ
อย่างการแสดงดนตรีอะครับเขาอธิบายไหมครับว่ามันมีเนื้อหาเพลงหรือว่าการแสดงออกยังไงที่เข้าข่ายความผิด
ไม่มีเลยครับ แค่เขียนว่าอ่าการขึ้นแสดงดนตรี
อืม
หมายถึงการ เท่าที่เข้าใจนะที่แบบอ่า relate กันไปก็เป็นการสมรู้ร่วมคิด หมายถึงว่าเป็นการเหมือนร่วมกัน
อืม อา
ก่อม็อบอะไรประมาณนั้น
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงว่าการที่คุณ show up ขึ้นไปบนเวทีแล้วอ่ะหมายถึงว่าเอ้ยคุณมีส่วนร่วมกับการอ่ายุยงปลุกปั่นหรือว่าใดๆก็ตาม
อืม อืม ครับเห็นว่ามีศิลปินอย่างหมอแคนแล้วก็มีศิลปินอีกคนหนึ่งอย่างน้อยสองคนที่จะ
ครับ หมู่แคนวงหมู่แคน
วันวันที่สิบนี้จะมา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็มันมันลามไปหมดแล้วครับคือความกลัวของรัฐที่ แทนที่จะฟังแล้วก็เอาไปแก้ไขใช่ไหมครับ ฟังข้อเสนอสามข้อเสนอก็คือประยุทธ์ออกไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แทนที่จะฟังข้อเสนอแทนที่จะแก้ไขเปิดช่องทางให้รัฐสภาแก้ไขปัญหาต่างๆกลับปิดทุกช่องทางเพราะฉะนั้น พอมันพอทุกคนออกมาพูดพอคนอื่นมันอึดอัดมากขึ้นนอกจากประชาชนราษฎรทั้งหลายมันศิลปินคนอื่นๆในสังคมที่เป็นหน่วยย่อยต่างๆของสังคมก็เริ่มอึดอัดที่จะออกมาเพราะฉะนั้นพอคนเริ่มออกมามากขึ้นกฎหมายมันก็ลามไปมากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้ากฎกฎหมายหรือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือมันเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันอย่าให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นช่วยกันสกัดกั้นช่วยกันต่อต้านช่วยกันทำให้ สิ่งเหล่านี้มันหายไปทำให้วัฒนธรรมการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือการใช้กฎหมายปิดปากเนี่ยมันหยุดไปสักทีในสังคมไทย
ครับ
มันจะไม่หยุดตอนนี้หรอกครับแต่ถ้าเราไม่ช่วยกัน นะคนโดนออกมาเราก็ต้องช่วยรณรงค์ช่วยกันติดตามช่วยกันให้กำลังใจถ้ามีการโดนเกิดขึ้นเราก็ต้องออกมาช่วยกันณวันนี้มันยังเคลื่อนไหวใหญ่ไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าการเคลื่อนไหวจะไม่มีนะครับการเคลื่อนไหวมันยังมีการกดขี่มันยังมีถึงแม้ว่าณวันนี้บรรยากาศทางสังคมมันจะไม่เปิดใช่ไหมครับบรรยากาศทางเอ่อมันมีโรคติดต่อมันมีอะไรที่ยังไม่เปิดในการเคลื่อนไหวแต่ว่าการกดขี่ในสังคมยังมีปัญหาโควิดณวันนี้ ประชาชนยังเดือดร้อนก็ยังมีที่รัฐไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้รัฐไม่ได้เคยแคร์ประชาชนมันมีหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็เช่นกันวัคซีนพระราชทานปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันยังมีเพียงแค่พวกเรายังไม่ได้มาออกมาพูดพวกเรายังไม่ได้มีเวทีชุมนุมเหมือนแต่ก่อนได้เพราะมันสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นอยากฝากให้ทุกคนติดตามปัญหาต่างๆแล้วมันก็ยังมีช่องทางต่างๆที่ให้ติดตามนะครับ
ครับ อืม
อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเหตุใดที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมีการ แม้แม้กระทั่งมีโควิดมีอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจแล้วก็มีคดีมาเรื่อยๆเอ่อเราเห็นได้ว่าคดีมันเยอะมากจนแม้แต่พวกผมเองไม่รู้ว่ามีคดีอะไรบ้างนะครับทนายก็ไม่พอเพราะฉะนั้นณวันนี้สิ่งที่เขาใช้ความรุนแรงทางตรงก็คือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ แล้วมันก็ก่อเกิดความรุนแรงทางตรงอย่างเงี้ยพวกเราต้องเสียเวลามาที่นี่ หลายๆคนต้องเสียเวลามาคดีที่มันไร้สาระคดีที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลคดีที่มันเอ่อพูดถึงเรื่อง หลักสิทธิมนุษยชนหลักประชาธิปไตยแล้วมาผิดมันต้องมาตีความทางกฎหมายอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่วันนี้ที่รัฐกำลังใช้นะครับทำให้เราเอ่อเหนื่อยทำให้เรารู้สึก อึดอัดอดทนนะเราก็เริ่มอึดอัดแล้วเนาะเรารู้สึกว่าการดำเนินคดีแบบนี้มันน่าเบื่อแล้วมันก็เสียเวลาพวกเรามากตอนนี้เอ่อให้เรามารายงานตัวเยอะมากเนาะ
ใช่ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคืออย่างปีนี้เขามาเป็นในรูปแบบของยุทธศาสตร์ของเขาชัดเจน ว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาจะ ลอนช์คดีออกมาเยอะมาก แล้วก็ที่เรียกว่าเป็นการลองยาแล้วกันในการที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับคนรอบข้าง หรือว่าพูดง่ายๆว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์แล้วก็ทำเท่าเท่าที่ฟังมาเมื่อกี้ส่วนใหญ่คนที่ เรียกว่าไม่ได้เป็นบุคคลมีชื่อเสียง หรือว่าไม่ได้เป็นเหล่าแกนนำเนี่ยศาลจะสั่งฟ้องเลยทันที ถ้าไม่มีการกดดันจากทางเรา
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เราเราต้องช่วยกันครับคือไม่ว่าความอยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับใคร
ก็
คือณวันนี้มันยังไม่สามารถมีการเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมครับเคลื่อนไหวใหญ่ๆได้เอ่อเพราะว่ามันมีเรื่องโควิดนะครับเราก็พยายามเคลื่อนไหวเล็กอย่างที่พวกผมก็เคลื่อนไหวที่ภูเขียวความไม่ยุติธรรมเกิดที่ไหนเราก็เคลื่อนไหวที่นั่นหลายๆที่อย่างที่สถานทูตพม่าหรือหลายๆที่ผมคิดว่าเราต้องต้องติดตามและเฝ้าระวังช่วยกันเรื่องนี้อย่าให้ เอ่อมันปล่อยให้เรื่องเงียบไปอย่าปล่อยให้การใช้กฎหมายคือสิ่งที่รัฐเขาใช้เพราะว่ากฎการใช้กฎหมายมันเป็นความชอบธรรมครับโดยอ้างว่าพวกเราผิดกฎหมายแค่นี้มันเป็นความชอบธรรมมากแต่เราต้องตั้งคำถามไปมากกว่านั้นอยากให้สังคมตั้งคำถามไปมากกว่านั้นว่า เออเอาจริงๆแล้วเนี่ยการตีความว่าผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันแค่นั้นจริงๆเหรอหรือว่ามันมีเจตนามากกว่านั้นเพียงแค่ใช้กฎหมายมันเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐให้สร้างความชอบธรรมกับประยุทธ์ในการที่จะอธิบายกับคนต่างๆว่าเอ้ยก็แค่พวกนี้มันทำผิดกฎหมาย ให้จริงกฎหมายนะมันถูกออกแบบมาอย่างพรบชุมนุมมันถูกออกแบบมาจากผลพวงของเผด็จการใช่ไหมครับออกแบบมาเพื่อจำกัดการชุมนุม ออกแบบให้เรายกสิทธิการชุมนุมสิทธิอันเสรีของเราให้กับใครก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นทุกคดีที่ห้อยพ่วงมาก็จะมีการไม่ขออนุญาตการชุมนุม ซึ่งเรื่องนี้มันก็ต้องมาถกเถียงกันใช่ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิทธิเสรีภาพมันเป็นที่เราเกิดมาแล้วเรามีสิทธิ์หรือเราต้องมอบสิทธิในการสิทธิเสรีภาพของเราให้กับใครเพื่อขออนุญาตในการชุมนุมเพราะฉะนั้น
อ๋อหนึ่งหนึ่งหกคือชนะชนะ
อันนี้เพิ่มใช่
อ๋อชนะมาเพิ่มของแอมมี่
ใช่ที่จริงตอนบ่ายจะต้องไปชนะสงคราม
จริงต้องไป
แต่เขามาฮะมาหา
มาหาถึงนี่เลย
อ่านี่ว่าจะดีนะว่าจะแบบก็อยากให้เราไป
นึกว่านึกว่ามาอำนวยความสะดวกมาแจ้งเพิ่ม
มาแจ้งเพิ่ม
ไม่แล้วหนึ่งหนึ่งหกนั่นคือที่ไหนกรณีไหน
อ่าหนึ่งหนึ่งหกเหรอครับ ชนะสงครามน่าจะสิบเก้ากันยา
เก้ากันยา
ครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง